สวัสดีเช้าวันอังคารที่สดใสครับผม วันนี้เราก็จะมา ตัดแต่งกิ่งเชเซ็กซ์ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเชเซ็กคืออะไร เชเซ็กก็คือเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ประเทศจีน มีชื่อเรียกว่าปี่แป้ ปี่แป้เป็นผลไม้คล้ายๆกับมะปรางครับผม มะปราง จะเป็นลูกสีเหลืองคล้ายๆกับเวลาสุกมา แต่เวลาที่มันดิบก็จะเป็นสีเขียว แต่มันจะมีเหมือนกับจะมีขนนิดนึง จะมีขนรอบๆผลมันนิดนึง ถ้าเราจะรับประทานก็คือเราก็เช็ดขนออกแล้วก็รับประทานได้เลย รสชาติก็จะ หวานอมเปรี้ยว ถ้าสุกมากๆก็จะหวานอร่อยเลยครับผม แล้วก็จะมี เมล็ดข้างในครับผมประมาณ2-3 เม็ด 2-3 เมล็ด จะเป็นผลไม้ที่ ค่อนข้างที่จะเป็น ผลไม้ ที่มีรสชาติเปรี้ยวเปรี้ยวนำครับผม แต่มีฤทธิ์เป็น มีรสช่วยในการ ซึ่งมีฤทธิ์เป็นยาระบายอ่อนๆ ดีเลยทีเดียวสำหรับใครที่ท้องผูก ขับถ่ายไม่ค่อยสะดวกมากินผลไม้ตัวนี้เข้าไปก็ช่วยได้ครับผม ทานมาแล้วครับผม ช่วยได้อย่างดีเลยฮะ นี่ก็จะเป็นป่า สำหรับงานในวันนี้ของเราก็คือการตัดแต่งกิ่งเชเซ็กครับผม เชเซ็กหน้าป่าแห่งนี้ก็มีอายุราวๆหลายปีแล้วฮะ ซึ่ง 2-3 ปีหลังมันเนี่ย ลูกของมันเริ่มที่จะ ออกผลผลิตน้อย อาจจะเป็นเพราะมันแก่ตัวแหละ กิ่งก้านสาขาแต่ละกิ่งก็เริ่มตายเริ่มอะไรไปเยอะนะ มีตายๆกันมาก ก็ทำให้ออกลูกได้ผลผลิตที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ลูกก็จะเล็กไม่โตเหมือน แรกๆก็เลยต้องมาตัดกิ่งออกครับผม ตัดกิ่งออกให้หมด ให้มันเหลือกิ่งเดียว เพื่อที่เราจะได้ทำการ ต่อกิ่งติดตา หรือทาบกิ่งใหม่ครับผม ก็จะเป็นงานวันนี้ก็จะเป็นงานที่ สนุกอีกวันครับผมในประเทศอิสราเอลของเราแรงงานไทย ก็ ทำได้ครับผม ทำได้ทุกอย่างเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเขาตัดประมาณไหน ก็จะตัดออกประมาณนี้ครับผมนี่ ตัดออก เยอะฮะ ให้เหลือกิ่งใหญ่กิ่งเดียว กิ่งนี้ก็คือ มันจะหันไปทางทิศ ตะวันออก ช่วงบ่ายแดด พระอาทิตย์หรือว่าแดดจะ ขึ้นทางฝั่งเนี้ยฝั่ง ทิศตะวันตก เราก็ต้องตัดให้กิ่งตัวนี้มันไปทางทิศตะวันตกเพราะตอนบ่ายแดดมันแรงเวลานั้น มันจะได้มีร่มเพื่อที่จะปิด ไอ้กิ่งที่เราตัดทิ้งไป เพื่อไม่ให้กิ่งของมัน แห้งหรือตายเพราะช่วงนี้มัน ร้อนนะฮะ ตัดเสร็จแล้วเราก็จะทำการทาสีทั้งหมด แล้วถ้าทาสีเมื่อไหร่เราจะมาถ่ายให้ดูอีกทีครับผมณตอนนี้คือต้องตัดก่อน ประมาณ2ป่าใหญ่ๆครับผม ตอนนี้ก็ดำเนินงานไปได้แล้วประมาณสัก ครึ่งหนึ่ง ก็เลยอีกครึ่งเดียว ไม่น่าจะครึ่งฮะ ไปได้แค่สองแถวเองสองแถวยังไม่เสร็จ แล้วก็ป่านี้มีทั้งหมดประมาณ 6-7 แถวเลยนะฮะ ก็จะตัดไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จ ครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่ดีครับอีกวันหนึ่ง ข้างในนี้ค่อนข้างจะรกนิดนึงนะฮะ เพราะว่ามันเป็นป่าที่เราเก็บ เป็นป่าที่ไม่ค่อยได้เข้ามาดูแลเท่าไหร่เพราะเราเก็บผลผลิตปีละครั้ง ดูแลแค่ครั้งเดียวไม่ค่อยได้เข้ามาบ่อยก็เลย ปล่อยให้มันรกมันลาง ช่วงนี้ก็หญ้าก็จะตายหมดแล้วน้ำก็ไม่ได้ให้เพราะไม่ได้ให้น้ำไม่มีฝน แน่นอนครับ ตายหมดเลยหญ้าแถวนี้ เรียบร้อยหมดเลยฮะ ก็โอเคครับผมสำหรับ ก็จะมาบอก FC ทุกท่านได้ ดูกันนะครับผมว่างานในแต่ละวันที่ประเทศอิสราเอลเราก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแบบนี้แหละครับ ถ้ามีงานไหนใหม่ ๆ เข้ามาเราก็จะอัปเดตลง จะพยายามลงคลิปทุกวันให้ทุกคนดูว่า งานการทำงานในประเทศอิสราเอลของแรงงานไทยเราเนี่ยในแต่ละวันทำอะไรบ้าง แต่ละที่ก็ไม่เหมือนกัน แต่ที่เนี่ยเป็นงานกลางแจ้งเราก็จะถ่ายดูเผื่อว่า คนไหนที่สนใจอยากที่จะเข้ามาทำงานในประเทศอิสราเอล กำลังคิด กำลัง อยากที่จะสมัคร หรือกำลังไม่แน่ใจว่าจะมาดีไหมอะไรยังไงก็ ดูคลิปพวกเราแล้วก็ ไปตัดสินได้นะว่า จะยังกลัวอยู่ไหมจะยังไม่มั่นใจอยู่ไหมหรือยังไง ก็ดูคลิปจบดูงานของเราในคลิปต่างๆ ก็เลื่อนดูได้ครับผม หลายๆคลิปก็ดูว่ามันหนักไหมมันพอจะทำได้ไหมพอเราพอจะไหวไหม ก็ตัดสินใจแล้วก็ การสมัครแล้วก็เตรียมตัวมาเลยครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ครับผมอย่าลืมถ้าใครชอบ ถ้าใครอยากให้เราลงคลิปอีกก็ กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ